กับสบายดี FC ทุกๆท่านเนาะ วันนี้สาวพรกะ ตื่นขึ้นมากะหดหัวหดสวนพี่น้องเอ้ย พอดีกับเอื้อยก็ขึ้นมาเนาะ พี่สาวก็ขึ้นมา มาเฮ็ดธุระให้สาวพร เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเพิ่นเลยเพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะ มาแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ปลามา ก็เพิ่นแกงปลาพี่น้อง
เติมอูมามิ สบายดี สบายดี
เอื้อยพี่น้องเอ้ย มันเป็นตอบแสง พี่สาวเพิ่นขึ้นมาอันเฮ็ดเครื่องเฮือนให้กับอ้ายเคยเนาะ เพิ่นก็มาเฮ็ดกินซอย แซ่บบ่บ่เอ้าเจ้าคือบ่ใส่พื้นอีกเนี่ยใส่ถ่านนี่เนาะมันบ่มี
แซ่บเลย มันสุกเลยเด้
สุกเลย
พอแล้ว มันจะเอาผดอีกว่ะ
เอาผดอีกหน่อยนึง พอดีให้หัวจิงไข่มันหอม เราก็เอาหัวจิงไข่ลง
เอาใส่มือกู
เมื่อวานนี้สาวพรเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยยังบ่เบิด อากาศหนาวมันก็บ่บูดดอกเนาะ เฮาบ่ได้อุ่นไว้ได้เมื่อคืน
บ่มีไฟฟ้า เสียบตู้เย็นบ่ได้
<laughs> อากาศหนาวมันเย็นหนาวพี่น้องเอ้ย
อาศัยเอาอากาศเอาความเย็น
อันนี้เท้าพ่อเนาะ พ่อสาวพร ลงเฮือนไปงบงบ โพูนสวนสาวพรพี่น้องเฮ็ดกับแม่ มากะขุดขนานผักปลูกผักบง นานแคมหัวนี่ปลูกผักบงแล้วก็ผักซี่ ผักตัวเขียวแล้วนะถ้าแม่เพิ่นปลูกไว้เนาะ แล้วก็ทางนอกพูนผู้ทางกอก พูน คันมันใหญ่เบิดนี่ก็พอกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยผักใหญ่จังสิขายเพ
อ่า เฮ็ดได้เอาปลาปิ้งเนาะ
ปิ้งเอา
โอ้ยหอดบ่อนั่น
อ้าย
ปลาอยู่ในตู้เย็น
ลงไปเบิ่งเลยเนาะว่าอ้ายเคยเพิ่นสิ เฮ็ดไปแบบใดเนาะ นี่ก็จะเป็นอ้ายเคยเนาะเพิ่นกำลังหาไม้สิไปเฮ็ดแบบ เฮือนให้พี่น้อง ยืมไม้นำเขาเจ้า ยืมไม้เส้นนำเพิ่น นำเอื้อยเฮือนไก่นี่แหละ
ไหน แดงเครื่องนี้แน่นอน กูไปทาน
ไปเบิ่งบ่อนสาวพรสิปลุกเลยเนาะ ว่าจะเป็นหม้องใด หลานสาวก็ขี้อาย อันนี้ก็เป็นบริเวณเดินบ้านของ ข่อยเลย ถ้าพ่อกำลังย่างไป อ้ายเคยเพิ่นก็ขึ้นมาเคิงเฮือนให้ สาวพรว่าสิย่อเฮือนมื้อนี้มื้อ11ค่ำ
เอาก็ลูกตาถึงตานี่
ถ้ามันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อ
เจ้าว่าเล่นธรรมดาบ่ บ่ได้แม่นของสินค้าเขาเด้อ แข็งคักดีเนาะ ของหลวงไหล แข็งเหรอ แต่มันก็ซื้อมาหลายนั่นก็ได้หลายแต่ว่าโอ้ยแต่เราเอา บ่ได้ไป
เป็นบ่อนสาวพรสิปลูกเฮือนเลยพี่น้อง
175 บาท โอ้ พดไปโทษมาเล็กเรือใหญ่เด้อ เรือใหญ่เรือไม่ใหญ่นะ
จะห่างกับหัว ห่างกับหัวประมาณ3-4 เมตร4 เมตร5 เมตรพี่น้อง ห่างกับหัวประมาณ5 เมตร หัวทั้งขอบทั้งข้างเฮือน หินทรายก็สั่งมาแล้วสบายดีป่ะลุงเนี่ยลูก
สบายดีป่ะลุง
ลูกสาวก็ย่างน้ำก้นต้อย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  อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้าน เป็นหัวทั้งหน้าบ้านแล้วก็จะเป็นบอนหน้าบ้านเนาะ ทางนั้นก็จะเป็นเฮือน เป็นเฮือนเก่าหลังเก่า
อยู่เป็นนั้น แต่ว่าหูมันติดกว่า โอ้
อ้ายเคยเป็นคนมาย่อให้
เลื่อยว่ามันสิเดืออย่ามันอดบ่มีทาง
เออมันแข็งดีนี่นะ
ไอ้ของแท้
อันนั้นก็จะเป็นพ่อนางเรื่องพี่น้อง
เลื่อยไม้ทอดนั่น เขาตัดมาเห็ด
พ่อนางเรื่อง
ขายปั๊บข่อยไปแล้วข่อยเห็นก่อนที่เอาแต่
เพิ่นก็มาเฮ็ด
เอาลายด้วย
ซอยกับ
มาขาย
พี่อ้ายเนาะ
ขายมา200ก็ได้ขาย เขาเห็ดขับเลย
ขายบ่100
ถ้าพ่อ
ผลแม่ผ่ามีใน
สบายดีพี่น้องแน่
นั่น เห็นป่ะ พัน
ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังเคิงพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งว่าไผมาเอ่ย
พูดโทษไม่ถูกไปเนี่ย
ไผน้อเห็นแต่ทางหลัง
บ่มันสิทอดยากไปด้าน
บ่ได้สอนได้
จ๊ะ
เป่าเองได้ไม่ได้
บ่ได้แล่นได้บาดนี้น่ะ
สื่อสูงเป็น
จ๊ะเอ
สบายดี
<laughs>
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้
ป้าคือแดดแท้บัด
ป้าเมากับสาวแพงแล้วก็บ่าวแพงก็มาพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเซอร์ไพรส์สาวพร
ไปเข้าห่มไป ไปเข้าห่มไป
ไปเข้าห่มไปสะพาน
เซอร์ไพรส์แบบว่าบ่ฮู้โตเลยพี่น้องเอ้ย
ไผก็บ่ฮู้มื้อนี้นะ
<laughs> ไผก็บ่ฮู้
ไปเข้าห่มไป
ไป
ปะ
เข้าห่ม
เออ อ้ายกำลัง เฮ็ด อันนั้นเคิงพี่น้องเอ้ย เคิงแล้วแล้วก็จะขุดเสาเนาะ
ใช่แน่
อย่าไปผ่านติล่ะลูก
นี่หอนหัว
ความ
เอาหม้องนี้เลยเนาะ
ตะกี้
พบแดด
นะผู้ใดรักต้นน้ำแล้วยับเข้ามาใหม่หามเสาออก
โบอันกลางพวกนั้น
บ่กลางเอ้ยไว้เอาไว้ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกกกหมอกกกม่วง
ต่อออกอีก
เผื่ออยากได้ห่มได้เงา อ้าว เอ้ย ยามหนาวและกาเนาะไผก็ได้
ซบแตก
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามเพิ่นอีกพี่น้อง
ซบแตกหน้าแตก
มาเยี่ยมยามถามข่าวมาติดตามชีวิตสาวพรเนาะพี่น้อง ก็บ่าวแพงก็มี อิหยังวะเป็นตึบพี่น้องมาให้เพิ่น <laughs> มาให้สาว พร ทิพย์พี่น้องเพิ่นตกใจหลายเติบเนาะเพิ่นตื่นเต้น
อึ้งหลายเติบพี่น้องเอ้ย
อึ้งหลายเติบ
คิดว่าเพิ่นสิมาหยังน้อวะมาอันนี้บ่รีวิวนี่บ่หรืออันเครื่องเฮือนนี่บ่วะ
ไม่ในใจก็สิมาอันถ่ายคลิปหั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮู้ได้นี่น่ะ
ป้าเมาก็บ่ฮู้สาวแพงก็บ่ฮู้อักผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
อักโพน
ป้าเมาน่ะสวนสาว
<laughs> ไปติดตาม
โพดโพ
แพง
อยู่คลิปเพิ่นเลยเด้อพี่น้องตอนเพิ่นมอบของขวัญให้
นี
บ่าวแพ่งสาวแพง
มอบ
มาถ่ายคลิปป้าเมาน่ะบัดมาบัดบ่าวแพงบัดพกเงินมานำพี่น้อง
<laughs>
อุ้ยดีใจเนาะดีใจ
จำนวนอัน 5,000 บาทพี่น้องขอบุญขอบคุณทางเอื้อยปุ้ยเนาะเอื้อยปุ้ยบ่เออพี่ปุ้ยเนาะ
พี่ปุ๋ย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรง เดินทางทำละทำงานก็ให้ปลอดภัยเนาะ ปลอดภัยทุกๆอย่างโควิดก็ได้
ทางเยอรมันมีแหละทางเยอรมัน
ขอขอบคุณหลายๆเนาะ
เอื้อยเอื้อยอยู่ทางเยอรมันเนาะเอื้อยปุ้ยขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงเบิดครอบครัวของเอื้อยเด้อ
เยอรมัน
โอ้ยสาธุ
ขอให้เอื้อยบุญค้ำนำสู่ได้บุญหลายๆร่ำรวยไปนำกันเนาะ ขอให้เอื้อยรวยๆยิ่งๆขึ้นไปทั้งเอื้อยแพงเอื้อยเมาบ่าวแพงเลยเนาะ
สาธ
ขอใหุ้โชคดีให้มันมานเด้อเอื้อยเด้อ <laughs>
เฮาก็ <laughs> อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงก็โอเคละเฮานี่
แม่นให้อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคน
ไปเฮ็ดหยังมาพี่น้องมือแหลมือดำไปข้านป่าพักกะแยง
<laughs> ไปหุบผักกะแยงมาให้สาวพรนี่พี่น้องเอ้ยได้โจมหนึ่ง
งานป่าพักกันแยง
มื้อน่ะก็เอามาแต่นาบ่แพงก็โจมหนึ่งเอามาตากไว้
บ่ให้ตากใส่แดดได้
เด้น่ะในตลาด
ใส่ร่มไว้
ผึ่งใส่ลมมันจั่งเขียวเนาะ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้แกงอันน่ะยามแลง
บ่เมาดอกเอาไปฝากสาวพรว่าซะมันงามอีหลีดอกไม้ไปทง
งามมักงามแบบงามแบบเหลืองงามบ่เขียว
อยากกินเกลือลูก อยากกินเกลือมาม่าอันนั้น มันสิกัดไส้
บ่กินลูกบ่กิน
ตอนนี้เพิ่นกำลังทางเอื้อยก็มา
นี่แหละพี่น้อง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอย
ได้เพิ่นก็มาเฮ็ดตอน
เจ็บแผล
เพิ่นกำลังเนาะ เพิ่นก็มากันมาเฮ็ดกินซอยเพิ่นก็ อยากยากแหน่แล้วเพิ่นก็ตั้งครรภ์เนาะตั้งครรภ์ได้
โอ้ตั้งคันอีกแล้วบ่น่ะ
3-4 เดือน ตั้งครรภ์อีกแล
โอ้โหเพิ่น
้ว
คือมานแท้ว่ะ
<laughs> นำผู้ชายซะบ่ <laughs>
ลูกผู้ชาย
เราได้จักคนล่ะ
สอง
สองสามผู้อยู่ในท้อง
สามผู้อยู่ท้อง
มีพ่อนางเรืองแล้วก็อ้ายเขยเนาะพี่สาวแล้วก็ บ่าวแพงสาวแพรป้าเมามื้อนี้ กินข้าวมาแล้วเอื้อย
กินมาแล้ว
เด้หวังเขาเจ้าขุดหวังไปตีนกาไว้นี่ละว่าเนาะ
อืม
ห้อยเสานะ
อืม
ไปตีนกา ตัวนั้นก็วางไปตีนกา
ไปยังไม่ได้ฉีดบ่ได้นี่
มื้อวันจันทร์บ่เป็นมื้อยอ
ฮะ
วันจันทร์บ่เป็นมื้อยอ
ผ่าน
วันโดยวันจันทร์
จันทร์
วันจันทร์เป็นมื้อย่อมื้อนี้9ค่ำมื้ออื่น 10 ค่ำ
น้องยังบ่ให้ลงโอ้ยบ่ได้กินรถป้า
<laughs>
ว่าไปหาเงินก็ไปเท่าได้ปีแหละ
มาเอาลูกมาบาด
ก็เอาลูกตัวบาทนี่
<laughs>
ถามข่าวยามใดมีแต่อยู่กรุงเทพ มีแต่ไปหาเงินอยู่ไทยถามข่าวยามใดกะ
เอื้อยก็เพิ่นได้เงินเฮ็ดเรือนก็อยู่นั่นไปทำงานอยู่ไทย
ไปทำงานอยู่เมืองไทย ถามข่าวยามใดกะอยู่ไทย ทำงานหลายปีแล้วก็มาเอาลูกตัวบัดนี้
ถิ้มลูกไปพาลูกให้ลูกอยู่นำ ป้านำลุงนำปู่นำย่านำพ่อนำผัวเพิ่นไปหาเงินผู้เดียว
หาเงินกะ เป็นฉากผัวเป็นฉากเมียเป็นผู้ไปหาเงิน
เฮ็ดเรือนก็เฮ็ดเองบ่ได้จ้างซื้อแต่อุปกรณ์เพิ่นก็ได้
ฮะ ห้องน้ำสิเป็นหยัง ไผเฮ็ดห้องน้ำน่ะ
เด้บ่แม่นพุ่นน่ะบ่
แม่น
เออ
อ้ายเขยนี่แหละเฮ็ดห้องน้ำให้ก็ได้
เออ
ไปที่ กลางวัน ตัดเอาเลยนะ
อืมได้เขียดเป็นหีบพอได้ไงตอนเอาเสาออกนี่กวดใบตองออกนะไล่ขุบเขียดกัน
บ่ โอ้ เขียดลาย เขียดมาส้นอยู่
แพง มีหยังมาเซอร์ไพรส์เจ้า
เขียด
<laughs> อิหยังกันนะ
หนู
เขียด
ขี้เกียจบ่
หนูหยังคือซบยาว
เออหนูซิ่ง
บ่มันซบยาว
หนูซิ่ง
นะ
หนูยังคือหน่อยแท้น่ะ
หนูซิ่ง
ลูกมัน
บ่แม่นลูกมันใหญ่ซำนี้
เอ้าหนูยังคือมีศพนั่นน่ะ
อ่ะหนู
นะ
นกได้น่ะ
หนูหนายาว
มันบ่ทันโหดขึ้นมาจาก
ปากคือเป็นนกค่ะ
หนูหยังอันนี้นะ
หนูง่วง
มัน มันบ่ทันโหด
เออหนูซิ่ง
บ่แม่น
ขึ้น
บ่แลปากมันจะเป็นคือนกนี่
หนูหิน
หนูหิน
เออหนูหินเบิดใหญ่เท่านี้เนาะเอ้ยไปดม
เอา เจ้า เจ้าคือหูวะ
หาดมเถอะที่
เมาหนูบาด
<laughs>
เอาเหี่ยวมันมาบีบใส่ให้มันเป็นโรคขี้หนู
ดมหมดหนูพี่น้อง <laughs>
แล่นไวเด้อหนู สัตว์จวดให้กับจรวดติดเทอร์โบ
โอ้ไปฮอดพุ่นเลย
ค่อยว่าเอา9 คูณ 6นี่ก็ เนาะพอแห้งเลย
มาฮอดนี่กะสาวพรก็ขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ
อยู่ปานใด
ร่วม 11 เช้าบ่
พี่น้องเด้ อ
สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ
สำบายด
สบายดีเบิดสุผู้สุคนทั้งลาวไทยต่างประเทศเนาะ
ี
ป้าลุงอยู่ทางไกลทางไกลขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุผู้สุคนเด้อ